มาแล้วค่ะเลขอั้นงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เลขเจ้ามือให้มานะคะ มีทั้งหมด สิบ ตัวค่ะ ห้าหก หกสาม ห้าสาม ห้าหนึ่ง สองสี่ สองแปด แปดหก เจ็ดหก ห้าเก้า ห้าสอง นะคะ เรามาดูสถิติเลขอั้นของเรานะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ ย้อนสถิติของเรานะคะ หนึ่ง กรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขเจ้ามือให้มานะคะ ก็จะมี หนึ่งหนึ่ง ห้าเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์เก้า สองเก้า สามเก้า หนึ่งสาม ห้าเก้า สี่หก หกเก้า แปดหก ห้าสอง แล้วก็ แปดเก้า นะคะ ซึ่งเข้าไป สองเก้า ล่างนะคะ เรามาดูสถิติอีกรอบหนึ่งนะคะ งวดประจำวันที่ เลขอันนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายนปี หกสี่ เลขเจ้ามือให้มานะคะ ห้าเจ็ด แปดเก้า สองเก้า สามเจ็ด หกเจ็ด สี่เจ็ด สี่หก หนึ่งหก สองหก สองสี่ ห้าหก แล้วก็ ห้าเก้า ซึ่งเข้าไปเลข หกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง บนนะคะ เราให้ไป หนึ่งหก นะคะ สถิติย้อนหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ เลขอันนะคะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี หกสี่ เลขเจ้ามือให้มานะคะ สี่สาม สี่สอง สี่ห้า ห้าเจ็ด แปดเก้า เจ็ดสี่ สี่เก้า ห้าแปด ศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์สาม นะคะ ซึ่งเข้าไปนะคะ เลข สี่ห้า ล่างนะคะ ส่วนเลขอั้นนะคะ สถิติรอบต่อมาคือวันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขเจ้ามือให้มานะคะ ก็จะมี สี่หก แปดเก้า ห้าแปด เก้าสอง สองห้า หกสาม สองแปด เจ็ดเก้า สองหก ห้าห้า แล้วก็ หกเจ็ด ซึ่งเข้าไปนะคะ เจ็ดเก้า แอดมินให้ระวังไว้เลยนะคะ งวดนี้นะคะ หวยออกวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งเลขประจำวันของมันก็จะมี สาม มี หก มี เจ็ด นะคะ เรามาดูนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ให้ระวังตัวนี้ไว้เลยนะคะ ห้าหก หกสาม นะคะ แปดหก เจ็ดหก ให้ระวังไว้เลยนะคะ ห้าหก หกสาม แปดหก เจ็ดหก และให้ระวังเพิ่มอีกตัวนึงก็คือ สองสี่ นะคะ ให้ระวังทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ ห้าหก หกสาม สองสี่ แปดหก แล้วก็ เจ็ดหก นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แชร์วนไปแชร์เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องจะได้ทำ YouTube ดีๆนะคะจะได้ทำเอ่อเลขดีๆให้คุณผู้ฟังที่รักคุณผู้ชมที่รัก ได้ถูกลอตเตอรี่กันนะคะได้ถูก หวยกันนะคะ แนวทางนี้เป็นแนวทางเพื่อการเสี่ยงโชคและการซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ